สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ค่ะ โอชิแม่ แม่ส่ง mini heart
ให้คนที่โอชิแม่ไง ใครโอชิแม่ เมื่อกี้ใครโอชิแม่
ไม่ให้ หวง แม่กับลูกใครสวยกว่ากัน
อ้าวลูกสวย
ลูกสวยได้แม่ไง
ถ้าลูกสวยก็แปลว่าแม่สวย ใครถาม เอาไปสิค่ะ
Girl Guide อะค่ะ ทุกคนทุกคนได้ดูแล้วยังคะ มันเป็น Girl Guide อี พี ของหนูกับพี่ไข่หวาน หนูตื่นประมาณ เจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมแม่
ใช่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 วันนั้นเราอยู่บ้านใช่
ใช่ไหมแม่ ใช่ค่ะ วันนั้นหนูตื่นเจ็ดโมงครึ่งแล้วหนูก็ไปถึงตอนแปดโมงแล้วก็รถออกค่ะ พอรถออกไปถึงปุ๊บเราก็ไปสวนกุหลาบกันก่อน ไปสวนกุหลาบแล้วหนูก็ได้ไปกินดอกกุหลาบด้วย ไอตอนเครื่องชั่งช้างอ่ะ อันนั้นคือเป็นที่ชั่งช้างใช่ไหมคะ พี่เขาบอกว่ามันจะขึ้นทีละห้าแบบสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แต่ว่าถ้ามันขึ้นห้าสิบแปลว่าน้ำหนักคุณอยู่ระหว่างสี่สิบห้า สี่สิบหก อะไรพวกนี้ค่ะ ฉะนั้นหนูไม่ใช่หนักมากสิ
Okay.
<laughs> คือหนูพอขึ้นไปปุ๊บหนูกรี๊ดหนักมาก หนูก็เลยถามพี่ควานว่าถ้าหนูกรี๊ดอะมันจะทำให้ช้างตกใจไหม พี่ควานก็เลยบอกว่าไม่เกี่ยว หนูก็เลยกรี๊ดเลย Jayda กำลังกอดเจดา นี่คือหนูตอนป สี่ค่ะ คือตอนนั้นตอนที่หนูเป็นเด็กมากๆใช่ไหมคะ หนูไปว่ายน้ำกับญาติ แล้วก็คือมันมีคนในหมู่บ้านที่หนูแบบตอนนั้นอะตอนเด็กมากๆอะหนูจำได้ว่าหนูแอบชอบเขา <laughs> เราก็ไปว่ายน้ำใช่ไหม คือตอนนั้นตอนเด็กมากๆทุกคนอย่าถือสานะคะ
แอบชอบชื่อ
หนูรู้สึกว่าเขาเก่งมากไง แล้ว
อ๋อเขาว่ายน้ำเก่งใช่ไหม
ใช่เขาใส่ชุดแบบนักประดาน้ำ <laughs> มาว่ายน้ำที่สระหมู่บ้าน หนูจำได้เขาใส่ไอ้รองเท้าที่มันเป็นแบบ
อ๋อ รองเท้าตีนกบ
กบเออ แล้วตอนนั้นหนูก็เด็กหนูก็ตกใจ หนูก็แบบเฮ้ยมันเจ๋งจังเลย หนูก็เลยแบบชอบเขา
เขาเรียกชื่นชม
ญาติหนูอ่ะเขาก็ตะโกน ตะโกนชื่อเขาคนที่หนูชอบอ่ะ แล้วญาติหนูตะโกนดังมาก หนูก็เลยโกรธค่ะ แล้วหนูก็เลยกลับมาที่บ้าน แล้วหนูก็ เดินเข้าไปในห้องส่วนตัวหนู แล้วก็ปิดห้อง แล้วหนูก็แบบ ร้องไห้ ร้องไห้ใช่ไหม หนูก็เลยนั่งสมาธิค่ะทุกคน หนูก็เลยนั่ง
คนละตัว แม่จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง
อืม
สมัยก่อนใช่ไหมตอนเจดาเด็กๆใช่ไหม แล้วก็ที่บ้านอ่ะ ก็มีพี่เลี้ยงเจดาเป็นคนพม่าเนาะ คือหม่าม้าจะชั่งน้ำหนักเจดาไงอ๋อว่าเจดาหนักเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
หม่าม้าก็บอกบอกว่าไป ไปเอากิโลมา
อืม
เขาก็บอกค่าค่าค่าแล้วเขาก็หายไป แล้วเขาก็กลับมา เขาเอาโลชั่นมา โลชั่นโลชั่นทาผิวมาม่าก็ถามเขาว่าเฮ้ยเอาโลชั่นมาทำไม
<laughs>
อ้าวก็เจ๊บอกว่าจะเอาโลชั่นโลชั่นไง
อ๋อ เข้าใจ
เจดาอยู่หอกินดึก มีคนฟ้องแล้วเจดา
ไม่หนูไม่เคยกินดึกเลยไม่เคยเลยจริงๆแม
มีพี่คนหนึ่งบอก
่
เธอแอบสั่งพิซซ่าด้วยเหรอ
แม่ไปห้องดำเลย
อุ้ยตายแล้วพูดไม่ได้เหรอ ขอโทษ
อื
จริงเหรอ
ม
กินดึกเห็นไหมอ้วน
ไม่ดึกแม่
อ้วน
แม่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 หนูนอนดึกที่สุดแล้วก็ตื่นสายที่สุดกี่โมง
เจดาเหรอคะ นอนดึกสุดตีสี่ตื่นสี่โมงเย็นค่ะ
คุณแม่ขอลูกเจดาตอนเด็ก
<laughs> อันนี้คือแบบ ตอนร้องไห้เสียใจ
ขอรูปตอนเด็กดูทำไม
หลังจากที่นางร้องไห้แล้ว หลังจากนั้นแม่ก็ยื่นตัวนี้ให้ นางก็กลายเป็นแบบนี้เลย
เด็กอ้วนอ่ะ มัด
น่ารักอ่ะ ผมก็ไม่มี ตอนเด็กๆน้องเป็นคนผมบางมากๆเลยค่ะ แล้วก็เวลาอุ้มน้องไปไหนเนี่ย ขนาดคุณพ่อน้องอ่ะจับใส่กระโปรงสีชมพูแล้วนะคะ ก็จะมีคนชมว่า ไอ้ ลูกชายหล่อจัง ตอนเด็กๆเวลาเจดากลับมาที่บ้านทุกเย็นเจดาจะต้อง เอามือล้วงกระเป๋า จะมีตังมาฝากแม่ประจำเลย แม่ก็จะงงว่าเจดา
อืม
หนูไปเอามาจากไหน เขาก็จะบอกว่าหนูเก็บได้ หนูเก็บได้ แล้วแม่ก็เลยไปไปสังเกตลูกที่โรงเรียน เวลานางเดินนางจะชอบเดินแล้วมองพื้นนะคะ <laughs> เจดาจะเป็นเด็กขี้สงสารตั้งแต่เด็ก เวลาเดินเดินเดินแล้วก็เวลาเดินผ่านแล้วถ้าจะเห็นแบบพวกขอทานหรือพวกแบบที่เขาขอตังอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ไม่เดิน เสร็จแล้วพอมองหน้าลูกก็รู้ละ แล้วน้องก็จะแบมือขอตังค์แล้วก็เอาตังค์ไปให้เขาตลอด
คุณแม่หิวอยู่ครับ แม่ มาหมาหยุดเขาหิวเห็นไหม
ระเบิดหรือระเบิด
ระเบิดไม่ใช่ระเบิด
มันมีระเบิดด้วย
หนูจะบ้าตายกับแม่
แม่สวยไหมคะ อืม จริงๆอ่ะ ต้องไปถามพ่อดู
<laughs>
ก็สวยอยู่นะ แต่ตอนนี้คือความสวยมันลงไปที่ลูกแล้วไง ที่นี่
แรง
จริงๆ คือตอนน้องตอนน้องไป
แต่นอนนอนไม่ใช่คำว่านอนเป็นด้วย
แม่เริ่มเป็นวัยรุ่นตั้งแต่ลูกมาอยู่ CGM นี่แหละ
นอนนอน
ต้องมานั่งอ่านอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เสียงดัง ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้แม่กะจะซื้อนั่นมาฝาก
คุณแม่คือเอ็ม วี พี ในไลฟ์นี้เลยค่ะ
แม่กะจะซื้อนั่นมาฝากหนูด้วยแหละ
<laughs>